สวัสดีครับผมสวัสดีพี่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 สมาชิกนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็แนวทางหุ้นนั้นหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเนาะก็ วันนี้ก็จะมีแค่ในรอบ VIP นะครับผม ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเราก็ในรอบ VIP เนาะก็คือ ในวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เนี่ยก็คือในรอบหุ้นปกตินั้นหยุดนะครับเนาะมีแค่รอบ VIP นะครับ ก็ VIP เช้าผมให้ศูนย์กับหกไปผลที่ออกศูนย์เจ็ดสามกับ เก้าเจ็ดนะครับในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่เนาะรอบเช้าเนี่ยหลุดนะครับ ส่วนในรอบบ่ายให้เด่นเก้าเด่นสามรูดเก้านะครับผลที่ออกศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ใครรูดที่เก้านะครับเข้าไปที่ตรงๆเน้นๆนะครับเก้าศูนย์เนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเช้าหลุดบ่ายมาเน้นๆนะครับ ส่วนแนวทางของเช้าวันเสาร์นะครับที่ยี่สิบสี่เนาะก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับพี่ๆนะครับก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับเนาะก็ มีหลุดมีเข้านะครับเนาะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับผม ของเรานี้แค่อีกเช้าบ่าย VIP เช้าวันที่ยี่สิบสี่นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขแปด กับเลขสองนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปด นะครับ แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามตัวให้ไปที่สองแปดสามนะครับ ตัวเน้นนะครับผมแปดสาม แปดเจ็ดแล้วก็สองเก้านะครับผม เนาะถูกอกถูกใจพี่ๆสมาชิกหรือเปล่าเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผม ในรอบบ่ายนี้ผมให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก นะครับ สามตัวผมให้ไปที่หก ห้าหนึ่งนะครับ อืมเก้านะครับพี่พี่ อืมเป็นเป็นหกซะงั้นนะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาหกนี่เฮเลยนะครับพี่พี่ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่งนะครับผม แนวทางนิเคอิเช้าบ่ายนะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกับสวัสดีครับ